สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ ก็ ผมคิดว่าเป็นโอกาสดีที่จะมาแนะนำ ผู้เล่นหน้าใหม่ ปี 2024 ถ้าอยากจะเล่นเกม Uncharted Waters Origin มี 5 ข้อที่ ควรรู้ไว้นะครับก็คือ 1 เล่นผ่านคอมพิวเตอร์ดีที่สุดนะครับ อันนี้ผมเล่นผ่านมือถือ ก็จะมีปัญหาเกมค้างเกม อะไรเยอะแยะที่ เขาไม่ support เท่าไหร่นะครับ แต่จะเล่นทาง คอมพิวเตอร์ จะเป็นที่วิธีดีที่สุดนะครับอย่างข้อแรกเลยต้อง เล่นผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ไปเข้า Steam ก็ลงเล่น เครื่องสเปคดีๆ ก็เล่นได้เลยนะครับ เป็นข้อแรกที่สำคัญมากที่สุดนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็คือเราต้องตอบตัวเองให้ได้นะครับว่า เราอยากเล่นเกมนี้ไปทำไม <laughs> เพราะว่า ถ้าสายบู๊สายต่อสู้ก็ เกมนี้ จะสู้จะบู๊ก็คือสู้กับเรือนะครับ แล้วก็ต้องวางแผน คิด ใช้ความคิดนะครับ เกมเป็นเกมใช้ความคิด แต่ก็เราอย่าไปซีเรียสมันมากนะครับ ถึงว่าเป็นเกมที่จำลองการเดินทางในท้องทะเลจริงๆก็ มันก็มีหลายอย่างที่เขาปรับให้ ไม่ได้ว่าถึงกับยากจนเกินไป แต่มันก็ซับซ้อนนะครับ เราต้องตอบให้ได้ ว่า ถ้าเล่นแบบสู้หรือว่าเล่นแบบวางแผน เล่นแบบใช้ความคิด เราชอบอะไร ถ้า เราชอบการวางแผนชอบ การผจญภัยใช้ความคิด ก็ มีเวลาในวันหนึ่งอย่างน้อย ควรจะ2 ชั่วโมงนะครับ เพราะต้องมีหลาย ๆ อย่างทำให้ครบ เก็บภารกิจเก็บอะไรด้วย การที่มันมีปุ่มหลาย ๆ ปุ่มเยอะ ๆ ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ เดี๋ยวเราค่อย ๆ เรียนรู้ไป แต่สำคัญเราต้องตอบตัวเองให้ได้นะครับว่า เราอยากเล่นเกมนี้ไปทำไมสำคัญนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ เราตอบตัวเองได้แล้วนะว่า เราอยากเล่นเกมนี้ไปทำไม เมื่อตอบแล้วเราชัดเจนแล้ว เอาเลยครับ มาดูตัวละครที่เขาให้เล่นฟรี5คนนะครับ 1 เป็น
I, Joao, shall carry on the will of
ชูเอานะครับ ผจญภัย
I am an officer.
แคทเธอรีนาสายต่อสู้
Hey, are you interested in juicy?
อาลี สายค้าขาย
Always serve the spirit of an
ออต โต้สายต่อสู้ เอลเนต สายผจญภัยนะครับ ชอบทางด้านไหนสามทางนะครับ ผจญภัยค้าขายต่อสู้นะครับ เลือกเอาเลยนะครับ แต่ถึงอย่างไร ทุกคนก็ต้องสมดุลนะครับ ต้องมาเล่นผจญภัยก็ต้องมาค้าขายมาต่อสู้ด้วย ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ย ที่จะได้เนี่ยก็คือต้อง เปย์นะครับ 5,000 เพชรแดง จะได้มาเล่นนะครับ แล้วก็มีข้อจำกัดเรื่องของเลเวล แล้วเลเวลถึงจะใช้งานได้ โอเค นี่ก็เป็น ข้อสำคัญที่เรา ควรรู้ไว้นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ คนที่จะเล่นเกมนี้ก็เชื่อว่า เล่นยังไง มีเป้าหมายแล้ว เลือกตัวละครแล้ว แต่สิ่งที่เราควรมีประจำตัวเลยนะก็คือความอดทน อดทนยังไง อดทนเก็บตังค์ในเกมนะครับ เกมนี้ต้องใช้ตังค์ในเกม ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันจะเป็น ตัวที่บอกได้ว่าเราจะไปได้สูงสุดไหม เพราะว่าเราต้องต่อเรือโดยใช้ ตังค์ในเกมนะครับ สะสมประสบการณ์เล่นเรือ ทำภารกิจอะไรต่างๆ ไปถึงขั้น ตัวที่เป็นค่าเงินที่สูงขึ้นมาก็คือเพชรน้ำเงิน ต้องทำเพชรน้ำเงินให้ได้ด้วย แล้วสูงกว่านั้นก็คือเป็นเพชรแดงนะ นอกจากเราใช้ เงินจริงไปทำให้เป็นเงิน เป็นเพชรแดง แต่ถ้าเรารู้วิธีการขายสินค้าการต่อเรือแล้วเราเรือดีๆไปขายได้แล้วก็เป็นเพชรแดงได้เหมือนกันนะครับ แต่สำคัญที่สุด น้องมีความอดทน <laughs> รู้ว่าอะไรเป็นยังไง ถึงจุดหนึ่งฝ่าฟันไปได้ ก็ จะยินดีกับความสำเร็จของตัวเองนะครับ ข้อ 5 นะครับ ถ้าเราเล่นเกมนี้ ต้องใช้เงิน จริงๆเล่นหรือเปล่าเอาบางเกมต้องเปย์เยอะๆถึงจะโอเคนะ ผมบอกได้เลยนะ ฝ่าย ฟรีอยู่ได้กลางๆ <laughs> อยู่ได้กลางๆ <laughs> เพราะว่าถ้าไม่ จ่ายอะไรให้เขาเลยเนี่ยก็ เราก็จะไม่ได้ อะไรที่เป็นข้อจำกัดก็คือเพชรแดงนะครับ เพชรแดงใช้ซื้อเรือ ใช้ซื้อตัวละครเราจะไม่ได้ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเรา คิดว่าลองเล่นไป แบบ ลองดูนะ ผมเชื่อว่าถึงจุดหนึ่งก็ต้อง มีเพชรแดงนะครับ เพชรแดงเป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็ถามว่าเกมนี้เกลือไหม ก็เกลือนะครับ ไม่เกลือไม่เกลือเขาก็ทำธุรกิจไม่ได้ แต่ให้เราต้อง ได้ตัวนั้นตัวนี้ตัวละครหรือได้ของมา แต่ เราดูด้านดีเป็นหลักดู สิ่งที่เขาให้ในเรื่องของ ความสนุกของเกมการผจญภัยซึ่งเกมอื่นมันไม่มีแบบนี้นะ แล้วก็พยายามปรับปรุงอยู่ ก็ให้กำลังใจเขานะครับ แต่บางเรื่องที่มันบ้าบอจริงก็ต้องยอมรับ <laughs> โอเคครับก็ ปี 2024 เกมนี้ผ่านจะครบปีหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็เชื่อว่ายังไงก็ตาม ที่เราเล่นอยู่นี้ก็เพราะว่าใจรักจริงๆ ผมเล่นอยู่นี้ก็เพื่อท่านผู้ชมจะทำคลิปเนื้อเรื่อง ไม่ได้ กะว่าจะต้องเป็นที่หนึ่ง ยึดเมืองนู่นเมืองนี่ผมไม่เอา เพราะว่า มองแล้วว่า มันเป็นสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้นนะครับ เรายึดได้เขาก็ยึดได้ ไม่ใช่ว่าเรายึดได้คนเดียว แต่ว่าเนื้อเรื่องมันชวนให้เราติดตาม มีอะไรหลายอย่างที่ ผมหวังนะถ้า ผู้เล่นถ้าอายุ ไม่ได้เยอะ หรือว่าเป็นเยาวชนเล่นได้ก็จะเสริมสร้างจินตนาการเสริมสร้างความคิดอ่าน การบริหารจัดการ เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ สร้าง จากสิ่งที่เรามีอยู่บริหารจัดการยังไงในช่วงเวลานี้ สินค้าแบบนี้จะทำยังไงนี่ คิดอ่านอยู่ตลอดเลยนะครับ ถ้า น้องๆเยาวชนสามารถเล่นเกมตรงนี้ได้ผมเชื่อว่า เข้าไปทำอะไรด้วยตัวเองบริหารจัดการได้ดี ฝึกเขาตั้งแต่อยู่ในเกมนี้ก็ถือว่า ฝึกเราด้วยนะครับ ถ้าเราคิดอ่านอะไรเป็นลำดับขั้น ก็จะเป็น ทางที่เราจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะ ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็ คึมๆอกคึมใจก็ลองมา ทำคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ